ครับสวัสดีครับ ก็ มาเยี่ยมแปลง ปลูกกล้วยครับ ปลูกกล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่อง ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสาม นะครับ วันนี้ก็ วันที่ หก กันยายนก็ประมาณ สี่ เดือนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมชมว่า อายุ กล้วย สั่งซื้อมาจากปทุมธานี นะครับ พันธุ์มะลิอ่อง ก็แถวนครศรีธรรมราชนะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่มีกล้วยน้ำว้าและเป็นเมล็ดใน ในลูกในในในผลของกล้วยครับ แล้วก็เลยสั่งพันธุ์มะลิอ่องเพื่อจะไม่มีเมล็ดลองดูครับ นี่สี่เดือนแล้ว นะครับสี่เดือนแล้ว นะครับ เดี๋ยวจะไปเยี่ยมชมนะครับ อ่านะครับ นี่ก็ ความสูงนะครับ ความสูงก็ประมาณ หนึ่งเมตร ครึ่งนะครับ ถ้าลำต้นจริงๆก็ประมาณหนึ่งเมตร นะครับ ลำต้นประมาณหนึ่งเมตร ซื้อมา ห้าสิบนะครับ ห้า ห้าสิบต้น นะครับ แล้วก็มีกล้วย ของ พื้นบ้านอยู่ด้วย สามสิบต้น นะครับ แล้วก็ได้เปรียบเทียบกันนะครับ เนี่ย ออกใบมากี่ชั้นครับ หนึ่ง สอง นี่เป็นชั้นแรกนะครับ ชั้นแรก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชั้น นะครับ ให้เยี่ยมชม ก็ ติด ติดดีนะครับ ติดดี ตอนสั่งมาก็ ขนาดเล็กนะครับ ก็หน่อกล้วยเท่า เท่า เท่าแขนครับ เท่าเท่าแขน นะครับ นี่พอมีมีมีหน่อแล้ว นะครับ ให้เยี่ยมชม นะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวจะ พอตั้งท้องนะครับ กล้วยทั้งตั้งท้องแล้วก็ จะมาสา ให้ชมอีกครั้งครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ